ใส่ยังใส่มาขายอ่ะ
พาเที่ยวทั่วเชียงใหม่ ไปไกลทั่วไทย เที่ยวได้ทั่วโลกไปกับ KANGHOH Channel เมืองเชียงใหม่แสนสวยงามเราจะพาไปชมคาแพ สร้างกษัตริย์นิมมานจันทร์แม่กำปองแสนเพลินใจดอยสุเทพสดใสโอละนอเชียงใหม่ช่างน่าชมเที่ยวไป กับ KANGHOH Channel
อ่าสวัสดีนะครับแฟนๆ KANGHOH Channel ทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะบรรยากาศของตัวเมืองเชียงใหม่นะครับวันนี้พามาเที่ยวตลาดกันอีกแล้วนะครับผมแต่เป็นตลาดของมือสอง นะฮะตลาดของมือสองที่ ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ละนะครับผมนะก็คือตลาดหนองฮ่อนะครับตั้งอยู่อ่าใกล้ๆกับศูนย์ประชุมนานาชาติ เชียงใหม่นะครับผมนะก็คือเป็นถนนเส้นเดียวกับอ่า สถานีตำรวจช้างเผือกเนี่ยนะครับผมนะใครอยากจะมาก็ปักหมุดไว้เลยนะครับตลาดมือสองหนองฮ่อนะครับผม นี่นะก็จะเจอแบบนี้เลยโอ้ของเยอะมากทุกคน นี่เป็นของเก่าพี่ซอง นี่ เป็นพวกเนี้ยฮะเครื่องเงินของเก่าอะไรเงี้ยโอ้มีกระทะด้วยกระทะนี่สมัยราชวงศ์หมิงหรือเปล่านะฮะ นี่นะตลาดแห่งนี้ก็กว้างมากเลยนะครับผมนะมีเป็นหลายร้อยร้านค้าเลยทีเดียวนะครับ เดิมเนี่ยตลาดแห่งนี้นะครับเขาก็จะเปิดขายอยู่บริเวณด้านหลังโรงเรียน Prince Royal วิทยาลัยนะครับผมในวันเสาร์และอาทิตย์นะแล้วหลังจากนั้นตลาดมันขยายตัวขึ้นนะแล้วบริเวณตรงนั้นเนี่ยไม่สามารถจะรองรับ ปริมาณผู้ค้าแล้วก็ อ่าลูกค้าที่ไปเดินได้นะครับเพราะรถมันติดมากในทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะเขาก็เลยหาที่ใหม่นะครับแล้วก็มาได้ตรงเนี้ยมันจะเป็นพื้นที่ของทหารนะครับที่มีความกว้างมากนะครับผม เออก็เลยรองรับได้วินี่แบงค์เก่า แบงค์เก่าเหรียญเก่านะครับทุกคน
เหรียญเลย
เออมีเหรียญเก่านะฮะ
หลายประเทศมาก
นี่ โอ้แบงค์เก่าอย่างเงี้ยทุกคนเคยเห็นหรือเปล่า ลุงเล็กลุงเล็กเกิดทันแบงค์สิบอันนี้
ก็ทัน
เออแบงค์สิบอันนี้อุ้ยมีแบงค์พัน
ดูแบงค์ร้อย
เออ โอ้แบงค์ร้อยนี่ก็ยังทันอยู่ แต่เด็กรุ่นใหม่ๆน่าจะไม่ทันแล้วนะครับ โอ้ นี่นะเป็นพวกเหรียญพวกของเก่าอะไรพวกนี้นะฮะ มีดเมิดเนี่ยมีหมดเลย นี่โอ้กำไรไอ เข็มขัด เนี่ย เคยเห็นไหม เวลาแบบคนเฒ่าคนแก่เขาใส่กับชุดเนี่ยเข็มขัด <laughs> สมัยก่อนแม่ลุงเล็กก็มีอยู่เส้นหนึ่งเป็นเข็มขัดเงินนะครับเนี่ยพวกหนังสือเก่าก็มีทุกคนมันกว้างมากเนี่ยดูบริเวณนะฮะก็คือพื้นที่ตรงเนี้ย เป็นหลายสิบไร่เลยนะครับผมเดี๋ยวจะค่อยๆพาแฟนๆเดินชมนะ ที่เนี่ยกว้างมากนะครับผมนะประวัติก็อย่างที่บอกแหละฮะ จากเดิมตั้งแต่ที่อยู่ด้านหลังโรงเรียน Prince Royal นะก็เป็นกว่า ยี่สิบ ปีแล้วล่ะนะ แต่มาเปิดที่นี่ก็หลายปีแล้วเหมือนกันนะ นี่นะมีพวกของเก่าต่างๆ เสื้อผ้าก็มีนะฮะ เสื้อผ้าเก่า นี่ใครชอบแบบแนวของเก่าของมือสองเนี่ยนะ มาได้เลยนะครับผม ในอดีตอ่ะก็คือเริ่มต้นตลาดก็ช่วงยุคฟองสบู่นั่นเองประมาณช่วงปี สองห้าสี่ศูนย์ นะ ที่ช่วงนั้นเนี่ยคือมีเกิดเหตุการณ์วิกฤตฟองสบู่ขึ้นมาแล้วก็ ต้มยำกุ้งนะนะใช่ไหมอ่าแล้วก็แต่ละคนก็เอาของมาเปิดท้ายขายของกันนะครับ นะจนปริมีปริมาณอ่าจำนวนผู้ค้าเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นตลาดใหญ่ๆแบบนี้นะฮะ เนาะหนังสือ หนังสือเก่า นี่ อันนี้เรามาช่วงเที่ยงแล้วนะตลาดมีตั้งแต่เช้าตรู่อะนะแล้วก็ช่วงบ่ายๆก็จะเริ่มวายกันละอันนี้ก็บางส่วนก็เมื่อกี้เข้ามาก็เห็นเริ่มกลับกันไปบ้าง เนี่ยเสื้อผ้าเก่านะครับทุกคน นี่โอ้ กล้องวงจรปิดก็มี มันก็จะไม่เก่าทั้งหมดนะบางทีก็มีพวกของใหม่ มาแซมๆด้วยก็มีนะครับ เนาะเสื้อ นี่นะครับ นี่เนาะโอ้พวกรีโมททีวี สายปลั๊กแจ็คต่างๆนะครับมีหมดเลยนะ ใครชอบพวกของเก่าเนี่ยนะมาเที่ยวเดินเล่นกันได้นะครับผม ตลาดกว้างมาก โอ้อันนี้เป็นผ้าแบบแนวอินเดียอินเดียมาก เนี่ย ของแต่งนะครับของแต่งบ้านนะ ส่วนมากเสื้อผ้าเยอะนะครับ เนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเดินดูของด้วยนะครับผม นี่อันนี้ทุกอย่างสิบบาท นะมันก็จะมีหลายๆอย่างปนๆกันไปนี่ก็แบงก์เก่าอีกแล้วฮะ แบงก์เก่าพระนี่นะครับพระก็เยอะ นี่ โอ้เครื่องดนตรี กีตาร์เก่าทุกคน เนี่ยกีตาร์ชุดคาราโอเกะนี่กำลังร้องอยู่เลย นี่จากเย็บผ้า <laughs> นี่นะบรรยากาศนะครับผมเสื้อผ้าเก่า แล้วพวกกาแฟกาแฟก็มีนะครับผม นะเดี๋ยวเดินข้ามน้ำไปตรงนี้ เนี่ยใครชอบ ของเก่าของมือสองเนี่ยนะมาดูได้เลย เนี่ยชิลมากดูมันกว้างนะฮะ มีหลายซอย เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าเดี๋ยวเดินตรงนี้ก่อนนะครับ มันกว้างมากอะ <laughs> ไม่รู้จะเริ่มยังไงตรงไหนนี่กระเป๋านะครับพวกหมวกพวกอะไรเงี้ย มีหมดเลยนะฮะ เสื้อเสื้อหมี ชุดหมีนะครับ เนี่ยสร้อย นี่ของเล่นกันดั้มเฮ้ยเป็น figure นะครับ โอ้อย่างนี้ก็มีขายทุกคน เออโงกุล <laughs> นี่ โอ้กระเป๋าติดดูคติ ฮะ โอ้พระกูพระเนี่ยเป็นกองเลยทุกคน นะฮะ ก็มีหลายๆอย่างปนๆกันอยู่นะครับ กว้างมากเนี่ยดู นี่อันนี้เป็นของกิน โอ้อุปกรณ์ช่าง <laughs> อุปกรณ์ช่าง เยอะมากนะครับทั้งนั้นเลยเนี่ยพวกมีดพวกไขควงกรรไกรเก่าๆเนี่ยครีมนะครับโอ้ใครแบบสายช่างนะ เครื่องมือช่างญี่ปุ่นมือสองเนี่ยดูดิมีครบทุกเบอร์เลยพี่สองเคยเห็นไซส์นี้ไหม เห็นประแจไซส์นี่ไหมโอ้ที่นี่ก็มีนะ <laughs> ใหญ่มากนะครับผมนี่นะเป็นของมือสองจากญี่ปุ่นนะครับ ใครสายช่างฮะอ๋อเจอ เอฟ ซี นะครับขอบคุณครับผมวันนี้มาเดินเที่ยวอันนี้มามาเที่ยวหรือมาขายครับ อ๋อมาเที่ยวเหมือนกัน <laughs> ครับผมฝากติดตามด้วยครับผม <laughs> ฝากติดตามด้วยครับขอบคุณครับ <laughs> ครับเจอ เอฟ ซี อุ้ย มีโคนันด้วยทุกคนใครเป็นแฟนโคนันเนี่ยโหไม่มีเป็นมัดอย่างนี้เลยนะ โอ้ นี่งานศิลปะก็มีนี่ปู่ม่านย่าม่านทุกคน ที่น่านอ่ะกระซิบรักบรรลือโลกนะครับ Original Hand Write Hand Printing Painting เอออ่านผิดอ่านถูกนะครับนี่เนาะมันก็จะมีโซนนู้นด้วยนะครับกว้างมากนะครับผม นะ โอ้เราค่อยๆเดินไป เขาก็จะวางแบบ ละเกะละกะอย่างเงี้ยนะ <laughs> มันจะไม่เป็นแบบซอย หลักๆอะไรนะเราก็จะเดินดูก่อน นี่นะกว้างมากนะครับเดิน ให้ดูบรรยากาศตรงนู้นก็มีเนี่ยส่วนใหญ่ของก็คล้ายๆกันนะครับหลักๆเสื้อผ้าเยอะนะพี่สอง เสื้อผ้าเก่านะฮะ แต่แต่ของเด็ดๆก็มีอยู่นะมีอยู่เป็นโซนเป็นโซนเออต้องต้องตาถึงนะครับ คนที่เล่นของเก่านี่จะรู้ว่า ตรงไหนของมีราคาหรือไม่มีราคา นี่ไปเดินดูตรงนี้ก็เยอะเนี่ยทุกคน อันนี้ขายโอ้ เนี่ยพวกเครื่องเสียงกีตาร์เก่าอุปกรณ์รถเนี่ยมีหมดเลย เนี่ยดู วิท่อ เฮ้ยท่อรถก็มีท่อแต่ง ท่อแต่งท่อบุ้มบุ้มอันนี้เป็นขาตั้งพวกขาตั้งไฟเนี่ย เนี่ยนะฮะ แล้วก็พระ โอ้นาฬิกาพี่น้องนาฬิกาเก่า เนี่ยนาฬิกานะครับ เออใครหาเก่งๆตาดีๆนะฮะพระก็มีเยอะทุกคน ต้นไม้เนี่ยเห็นไหมดูมีทุกอย่างเลย อันนี้ก็เป็นพระนะครับ พระนาฬิกาเก่าเฮ้ยพี่ซองดูดิ โปรเจคเตอร์เฮ้ยมือถือ โอปโป้ มือถือนะครับใครซื้อไปเป็นอลงอะไหล่หรือซ่อมเป็นเนี่ยเนาะเอาไปใช้ โอ้ยอันนี้มีกล้องเก่านะฮะ นาฬิกาเก่ากล้องถ่ายรูปเก่าเนี่ยดูกล้องฟิล์มนะครับ ดูมีเลนส์มีอะไร นะใครเล่นของเก่าเนี่ย มาเดินได้เลยน่าจะได้ของกลับไปเนี่ยคอมก็มีนะฮะ พันเจ็ดโน้ตบุ๊ก นี่ไปอีกซอย โอ้โห เนี่ยมันจะยาวมาก <laughs> กว้างมากนะฮะ เราจะเดินพอที่เดินได้เนาะ นี่นะฮะ มันก็จะมีฝุ่นนิดนึง ตรงนี้ก็เป็นพระ เดี๋ยวเดินซอยนี้น่าจะมีของ เยอะ นี่นะ กับนาฬิกานะครับผม เออ นาฬิกาเก่าเนี่ย ถ้าใครหาของเก่งๆนะ โอ้ เราไม่มีความรู้ทางนี้เลย อืม นี่เทป โอ้โห แผ่นคาราโอเกะทุกทุกคน แผ่นเป็นแผ่นอะแผ่นเมื่อก่อนมันเรียกแผ่นอะไรเลเซอร์ดิสอะ เฮ้ย นี่ก็มี เป็นคีย์บอร์ดแบบแบบแบบเป็นแผ่นอะ เออนะ นี่ เยอะเลยนะครับ ใครอยากจะเอาของอะไรมาขายก็มาได้เลยนะครับ ที่ตลาดแห่งนี้นะ โหกว้างมาก คือถือว่าใหญ่ที่สุดของเชียงใหม่แล้วล่ะนะ ตลาดมือสองนะครับ แล้วตอนนี้ผู้ค้าบางส่วนก็ไปเปิดขายที่เดิมก็มีนะครับ บางส่วนนะครับผมนะที่หลัง อ่า หลัง Prince Royal นะครับผมโรงเรียน Prince นะ นี่กีตาร์ โอ้ Fender ด้วยวะใช่เปล่าวะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ทำทำฟอนต์คล้ายๆ Fender อ่า ไปต่อนะครับ นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวก็มี กินก๋วยเตี๋ยวก็มีนะฮะ นี่นะ บางส่วนก็เริ่มทยอยเก็บแล้วนะ โอ้พระอันนี้ก็พระอีกแล้วนะฮะ พระนาฬิกานี่เยอะมาก เออ เนี่ย อันนี้ก็เป็น ของ ต่างๆนะครับ <laughs> นี่อันนี้แบบ ของแต่งเนี่ย พวกลังโค้กเก่าอะไรเก่าเนี่ยมีหมดเลยนะฮะ นี่ต้นไม้ นะครับ ต้นไม้ นี่ลุงฝรั่งกำลังต่อราคาอุ้ยเสื้อเสื้อกันหนาวเนี่ยห้าเก้าเก้าเอง ถ้าจะอุ่นนะ แต่เราซื้อมาเราไม่ค่อยมีโอกาสได้ใส่ เชียงใหม่หนาว ปีนี้หนาว แต่ปีหน้าไม่รู้จะหนาวไหม <laughs> นะ เดี๋ยวหลบรถก่อนนะครับ รถมา เนี่ยบางส่วนเขาก็เริ่ม กลับแล้วนะ เพราะว่า มันเปิดตั้งแต่เช้าแล้วเรามาสายเนาะ เราไม่ค่อยตื่นเช้าเท่าไหร่ <laughs> นี่เป็นเสื้ออย่างงี้เนี่ยเก๋ๆเสื้อเมืองก็มีพี่สอง เสื้อผ้าเมืองเนี่ยเห็นไหม เออน่าอยู่ เนี่ยของมันมีทุกอย่างเลยเนี่ยป้ายเป๊ปซี่อะไรแบบเนี้ยเก่าๆเนี่ยเครื่องเครื่องบดน้ำแข็งอะ เนี่ยโหมือถือเฮ้ยบีบีว่ะ บีบีไหมเอ้ยไม่ใช่อันนี้มันจีเน็ต ทำเลียนแบบบีบีอ่ะตรงเนี้ยแบล็คเบอรี่นะครับแผ่นเสียงไมโครอ่ะทุกคน นึกแผ่นเสียงไมโครเนี่ยถังหงทองเฮ้ยวิทยุเนี่ยสมัยก่อนลุงเล็กก็ฟังวิทยุแบบนี้ นี่อันนี้แบบเออเริ่มมีแบบของน่าสนใจแล้วนะ นี่เป็นเครื่องอะไรไม่รู้เนี่ย ดิจิตอล เอ็ม พี สาม Player โอ้โหยุคแรกๆเลยอ่ะบรรพบุรุษ เอ็ม พี สาม เนี่ยใครเคยเห็นเตารีดแบบนี้บ้าง เตารีดแบบใส่ถ่านถ่านไฟแดงๆอ่ะถ่านถ่านหมูกระทะเราน่ะเออ นี่โอ้ยโทรศัพท์
หมุนเน่ทันอยู่นะ
เนี่ย โทรศัพท์รุ่นหมุน แล้วก็แบบทีวีนะแล้วก็โอ้โหเครื่องพิมพ์ดีดเล็กนะลุงเล็กก็เคยได้เรียน สมัยเรียนพาณิชย์อ่ะ <laughs> เป็นเด็กพาณิชย์นะลุงเล็กเนี่ยเออ เก๋มาก เอออันนี้อะไรโอ้นี่เป็นหุ่นกันดั้มนะฮะ โอ้ Stormtrooper ก็มี เนี่ยเออ เป็นของเล่นนะครับ Stormtrooper อุ้ยเป็นชุดเลยเนี่ยโอ้โห
เล็กชอบ
กรุแตก เป็นตัวที่ลุงเล็กชอบที่สุดใน Star Wars แล้วฮะ Stormtrooper เพราะมันดูแบบออกมาแล้วแบบมันโง่ๆดีอะ ออกมาให้โดนฆ่านะเออ นี่ ตรงนี้ก็มีของ นี่พวกรองเท้าเนี่ยนะฮะ โอ้ หมวกเนี้ยหมวกกะโหล่เขาเรียกอะ สมัยก่อน นี่มีพระนะครับ โอ้ ของต่างๆนะขวดเหล้าเก่าก็มีทุกคน เนี่ย โอ้ เข้าท่า นี่นะฮะเสื้อผ้าเก่าเอาแล้วพี่ซองหาย เออปล่อยให้เดินพูดอยู่คนเดียว เฮ้ยเสื้อยีนนะครับนี่
แปดสิบบาท
โอ้ เท่าไหร่นะ
แปดสิบ
เท่าไหร่นะ
แปดสิบบาท
อ๋อตัวละแปดสิบบาทนะครับ เออ อันนี้ก็แบบเสื้อลายสก๊อตอ่ะร้อยยี่สิบบาททุกคน โอ้ นี่นะ ตลาดเสื้อผ้ามือสอง
เก๋
นี่แปดสิบบาทกางเกงก็มี โอ้กางเกงแปดสิบ
สิบแถมหนึ่งนะคะ
สิบแถมหนึ่งด้วยโอ้โหแม่ค้าใจดีมากซื้อสิบตัวแถมหนึ่งตัวนะฮะ นี่ทีวีรุ่นนี่รุ่นเก่าฮิตาชินี่
โอ้
หลายคนอาจจะยังไม่ทันนะครับ นี่นะแต่รุ่นรุ่นลุงเล็กนะทันหมดเลย <laughs> นี่นะไปดูซอยอื่นต่อนะครับผม นี่อันนี้เดินปล่อยคลิปยาวๆเลยนะ ไม่มีตัดนะครับผม คนน่าจะเยอะช่วงเช้าๆอะเนาะพี่สั่งนะ
ใช่อากาศดีๆเดิน
เรา เรามาเที่ยงกว่าแล้ว
ของมันน่าจะเยอะกว่านี้
คนนั้นหาย เออดูอีกซอยนะครับเนี่ยมันกว้างมาก <laughs> เดินเพลินน่ะ นี่ นี่เนาะโอ้โหไฟหน้ารถไฟหน้าอีซูซุน้องออนิวรองเท้านี่รองเท้านี่นี่นี่ฝั่งนี้น่าสนใจ นี่โทรศัพท์ทันไหมเนี่ย <laughs> เวลาเราเวลาเราเมื่อก่อนเราหมุนเราก็หมุนตรงเนี้ยแล้วมันก็อ่ามันก็จะหมุนกลับนะฮะนี่ <laughs> ขอบคุณครับ แล้วก็มีพระด้วยทุกคน นี่นะฮะ หลากหลายนี่นะตลาดก็จะอยู่ใกล้ๆกับศูนย์ประชุมนานาชาติเชียงใหม่อ่ะนะครับผมเขาเรียกถนนเส้นนี้ถนนหนองฮ่อนะครับตลาดหนองฮ่อนี่นะครับเนี่ยแล้วก็มีการจัดการเนาะมีคนดูแลนะครับเพราะมันเป็นพื้นที่ของทหารนะครับ มาอยู่นี่มันก็เป็นสัดเป็นส่วนดีเพราะเดิมอยู่ที่หลังโรงเรียนปิ้นมันอ่าขายริมถนนนะครับรถก็จะติดเนี่ยเสื้อเมืองเออเสื้อเมืองเป็นเสื้อแบบแบบแบบเสื้อคลุมเนี่ยนะฮะเออ
ตัวเท่าไหร่ค่ะ ตัวเป็นร้อยห้าสิบ
อ๋อแปดร้อยห้าสิบนะครับ
เป็นใหญ่กัน
อ๋อเป็นผ้าใยกัญชงนี่สวยนะเออใครใส่ไปออกงานได้นะครับผม <laughs> อันนี้เก็บแล้วกะครับ
เจ้าทยอยเก็บแล้วเจ้า
อ๋อครับผมขายถึงกี่โมงอะครับ
ประมาณเนี้ยค่ะบ่ายสองเนี่ยจะเริ่มเอ่อ
บ่ายสองก็เริ่มซาแล้วเนาะ
คนนะคะคนมัน
อ๋อแล้วแต่
ถ้ามีคนก็จะทยอย
อ๋อครับผมขอบคุณครับนี่เนาะก็เป็นตุ๊กตาไม้แกะสลักก็มีนะครับอันนี้ร้านกาแฟนะอ่าร้านกาแฟวิอันนี้แบบ slow bar เออสี่สิบบาทเออสี่สิบห้าสิบบาทไม่แพงไม่แพงเออเป็นแบบเป็นแบบเครื่องเครื่องชงแบบมืออะนะใช้กดเอาอะโหมีสร้อยด้วย <laughs> ช่วงนี้ทองแพงนะครับแหมเป็นสร้อยเครื่องประดับโอ้ใส่สร้อยเส้นเท่านั้นไหมพี่สอง
โอ้
เนี่ยเนาะ <laughs> เออ
โดนกระชากคอ
กระชากแล้วมันก็เอามาขว้างใส่หน้าอีกรอบหนึ่ง <laughs> นี่อุ้ยอุปกรณ์ห้องน้ำก็มีนะเออคือมีทุกอย่างจริงๆอะอะไรขายได้เอามาขายเนาะนี่เครื่องเจียเครื่องเจียเครื่องเจาะปั๊มหอยโข่งเนี่ยทุกคนโอ้เนี่ยกาต้มน้ำรุ่นเก่านะครับนี่อันนี้เป็นเครื่องประดับเก๋ๆอันนี้น่าจะไม่เก่าอันนี้น่าจะใหม่ <laughs> นี่นะของแต่งบ้าน เป็นพวกเนี่ย เออแต่งแบบโรงโรงแรมเก่าๆเก๋ๆเงี้ย โหหนังสือบ้านและสวน นี่ของเล่นนะครับ อุ้ยอันนี้เครื่องไอตัวกระดานหมากรุก นี่เป็นของเล่น โอ้โหกว้างมากเราเราเรามาหลายครั้งแต่เราไม่เคยเดินรอบนะเออวันนี้มาถ่ายให้แฟนๆชมนะครับคลิปก็จะ ยาวหน่อยนะ เราถ่ายเน้นยาวๆให้แฟนๆชมเลยนะ
เอาพวกแบบ หน่วยงานต่างๆเขาไม่เห็น
อุ้ยกระบองเพชร กระบองเพชรก็มี โอ้ เขาจะมีปุ๋ยขายไหมเนี่ย โอ้ เดี๋ยวว่างๆเราพาไปดูไอ้ตลาดต้นไม้ของเชียงใหม่นะมันจะมีตลาดต้นไม้ใหญ่ที่สุดของเชียงใหม่แห่งหนึ่งอะตลาดคำเที่ยงนะครับผม เดี๋ยวไปหาซื้อเนี่ยปุ๋ย ปุ๋ยต้นแคคตัสนะครับเราเลี้ยงแคคตัสไว้ไม่เคยใส่ปุ๋ยเลย เดี๋ยวค่อยไปถ่ายหาบรรยากาศหาโอกาสไปถ่ายมันจะอยู่ใกล้ใกล้ตลาด เจ เจ Market นั่นแหละครับตลาดคำเที่ยงนะ เนี่ยกว้างมากทุกคน เดินมาเกือบยี่สิบนาทีแล้วยังไม่ครึ่งตลาดเลยอะ เออนะเนี่ยดูดูเวลาตามคลิปนี่คือเกือบยี่สิบนาทีแล้วนะเรายังเดินแบบไม่ทั่วเลย โอ้เยอะมากนะฮะ อันนี้ก็เป็นแว่นเก่าวิตุ๊กตา เนี่ยตุ๊กตาตัวตลก
นี่
โอ้ เนี่ย หนังสือ โอ้โหใครหาหนังสืออยู่นะฮะ เนี่ยคู่มือประดิษฐ์โอ้เมื่อก่อนเนี่ยไอ้คู่มือประดิษฐ์เนี่ย ตอนเด็กชอบมากเลย เราจะไปซื้อแบบ ของมามาทำตามหนังสืออ่ะ โอ้นี่จักรจักรเย็บผ้า เครื่องช่างรุ่นเก่าเลยโอ้ นี่นะใครหาของแต่งเนี่ย ตู้ไฟ ตู้ไฟสิง เนี่ยเป็นงานไม้ต่างๆเฮ้อ โอ้เครื่องพิมพ์ดีดเก่าเดี๋ยวทุกคน พิมพ์ดีดเก่า ไม่รู้ใช้ได้อยู่เปล่า เพราะสมัยเนี้ยไอตัวผ้าหมึกมันไม่น่าจะมีขายแล้วอะ ผ้าหมึกพวกนี้มันต้องมีผ้าหมึกวิ่งวิ่งวิ่งนะแล้วก็ไอตัวตัวดีดมันดีดอักษรขึ้นไปเจอผ้าหมึกมันก็จะเป็นตัวหนังสือขึ้นมาบนกระดาษ เออน่าจะไม่มีขายแล้วนะไอ้ผ้าหมึกอะ เป็นตลับสองข้างมันก็จะม้วนม้วนไปเรื่อยๆ อันนี้ถุงเท้าใหม่นะครับ <laughs> ร้านเครื่องดื่มอาหารมีตลอดทางนะครับ ไม่ต้องห่วง นี่เสื้อผ้า ตัวสามห้า สามตัวร้อย ดูดิ โอ้ Nike Air ด้วย เออว่ะ เข้าท่าเข้าท่า โอ้ กว้างมากนะครับ ช่วงนี้เชียงใหม่กลับมาหนาวอีกแล้ว ช่วงเช้าๆนะครับ อากาศเย็นนะ แต่กลางวันก็เนี่ยดูแดด <laughs> ร้อนเหมือนเดิมนะครับผม เฮ้ย มาริโอ
เอ๊ะ
ปิกาจู เนี่ย โห นี่เป็นของแบบนี้ ดูสิ เออ ทุกแนวนะครับ นี่ตุ๊กตา ตุ๊กตา เนี่ยเยอะมากนะครับ นี่โอ้ยเครื่องคิดเลข เครื่องคิดเลขเขาเรียกเครื่องคำนวณในอดีตอะ ตอนเรียนปวสไอ้ปวชยังได้เรียนอยู่ เรียนแบบเหมือนพิมพ์สัมผัสอะกดตัวเลขโดยที่ไม่ต้องมองแป้นอะ เออทำได้หมดนะลุงเล็กอะ <laughs> เด็กพาณิชย์นะฮะ เด็กพาณิชย์ <laughs> ถึงหน้าจะไม่ให้ก็ตามเถอะ เออ น่าไปเรียนช่างยนต์ <laughs> อ่ะไปต่อนะครับ เนี่ยโอ้กว้างมากทุกคนเนี่ยมันยังมีโซนทางนู้นอีกนะ เดินไหวอยู่ไหมพี่ซอง
ได้อยู่นะ
เอานะ เอาให้ครบๆนะ นี่ชากาแฟนะฮะ ไม่ต้องห่วงเลย โอ้มีโอ่งมังกรถังมังกรนะกระถางมังกร เดี๋ยวเดี๋ยวรถมานะครับ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ รถมารถมา นี่ โคมไฟ เนี่ย ดูฮะขวดเหล้าเก่า เนี่ย โทรศัพท์แบบเนี้ยก็ยังมีซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ นะครับ เอาไว้แต่งบ้านอ่ะ บางคนไปแต่งร้านกาแฟเนี่ย นี่ใครทันแบบขวดแบล็คแบบนี้บ้างเนี่ย ขวดแบล็คแบบนี้ เอาน้ำชามาใส่โชว์เนี่ย ขวดแม่โขงเนี่ยนะฮะ ดูอันนี้เป็นขวดต่างๆ โอ้ ใครหาอยู่นะฮะ ลองมาเดินเล่นได้ นี่นี่เป็นกระเป๋า โห นี่เราเดินมายี่สิบกว่านาทีเนี่ย ได้ครึ่งตลาดอยู่เลยนะ เออ ไปไปฝั่งนู้นอีกหน่อยนึงนะฮะ นี่เนาะลักษณะของตลาดก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ตอนนี้ก็คือมาแล้วเขาเริ่มทยอยเก็บแล้วล่ะ มาสาย <laughs> อ๋อ คอฟฟี่ เนี่ยนะพื้นที่มันกว้างมากนะครับผม ดูในนู่นอีก <laughs> ดูเต็นท์ผู้ค้านี่โอ้โหหลายหลายร้อยลาย
โอ้
โอ้นี่ทีวีเก่า อะไรอีก อันนั้นอะไร เครื่องซักผ้าเหรอ
น่าจะ
เครื่องซักผ้าแบบเครื่องซักถุงเท้ากางเกงในเงี้ยเนาะ
ประมาณนั้น
เออ
เครื่องเล็กๆนะ
นี่กระป๋องฮอนเนี่ย <laughs> สมัยเด็กๆอะสามเม็ดบาทอะโอ้ สมัยลุงเล็กเด็กๆนะ
เดี๋ยวนี้เม็ดละบาทแล้วมั้ง
เดี๋ยวนี้ไม่รู้อ่ะเออเขาขายเป็นห่อไปแล้วนะ เนี่ยซอยเยอะดู เยอะมากนะครับ
เดินอีกสักซอยแล้วกัน
เดินไปอีกสักซอยนะครับ แล้วมันยังมีโซนนู้นอีกเนี่ยโอ้เนี่ยเตารีด อุ้ยมีดดาบ ทุกคน โอ้ นี่ชามตะไก่ โอ้โห อันนี้แบบเก่าแก่จริงๆนะชามตะไก่ ชามตะไก่ต้นกำเนิดอยู่ที่ลำปางนะครับ ใครนะพี่ซองอาปาอี้ อ่าที่เซรามิกธนบดีนะครับเป็นผู้คิดค้นชามตะไก่นะครับใน จังหวัดลำปางนะครับผม แล้วเราก็เคยไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ ธนบดีมาแล้วนะฮะที่ลำปาง นี่อุ้ยอันนี้เป็นพัดลมแอร์
โอ้
พัดลมที่มันอยู่ในในแอร์แอร์แอร์บ้านอ่ะ
หน้าร้อนนะใช้แบบนี้นะ
เออแล้วมันเปิดปุ้มปุ้มปุ้มมันแรงไงลมมันแรง เฮ้ย
ไป
คาเมนไรเดอร์ คาเมนไรเดอร์นะครับ นี่นะก็ บรรยากาศของตลาด ขายของมือสองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดินไปอีกหน่อยนะ นี่จักรยาน จักรยานเก่านี่ อ่า
นาฬิกาเยอะมาก
อูอันนี้ขายเป็นกองๆอย่างนี้เลยคุยเอา ตาดีได้ตาร้ายเสีย ใช่ไหม <laughs> เออดูดิ โอ้อันนี้เป็นพวกสร้อย สร้อยนาคอ่า เออ นี่พระนะครับ พระก็เยอะเนี่ยเครื่องเงิน เครื่องเงิน สลุงอะไรเนี่ยขันเนี่ยโอ้ ไปหาอยู่นะมาไปแต่งบ้าน มีทางนู้นอีก โอ้ กว้างมาก ครั้งแรกเลยนะที่เรามาเดินแบบ ทั่วๆแบบเนี้ยโอ้ปกติจะผ่านไปผ่านมาปูไม้เทนนิสก็มี <laughs> ทุกคนเนี่ยโอ้สมัยก่อนนี่ลุงเล็กก็เล่นอยู่นะเทนนิส
ตอนนี้ยัง
ฮะ
ตอนนี้เล่นไหวไหม
ตอนนี้แค่เดินก็หอบแล้วครับ <laughs> ดีไม่ไหวแล้ววันนั้นไปถ่าย อะไรนะ สวนบวกหาดอะ แล้วไปเล่นบาสมันโอ้ไหลยอกเลย <laughs> โอ้ รองเท้า สแตนสมิธ นี่ โอ้ วิทยุทุกคนดูดิ เครื่องเสียงสมัยก่อน โทรศัพท์รุ่นนี้ อ่า แล้วเนี่ยโทรศัพท์ไร้สายรุ่นเมื่อก่อนอ่ะ เอาไว้คุยกับสาวเนี่ย
เอาไปคุย
เออ ถือแบบ เออ เหมือนถือเหมือนมือถือ แต่มันเป็นโทรศัพท์บ้านไง เออ หลายๆคนไม่ทันนะ <laughs> เออ เนี่ยนะ ก็จะมีบรรยากาศไปทางนู้นอีกเยอะแยะเลยนะครับผม นี่ของแต่ของมันก็จะเริ่มคล้ายๆกันละนะครับ อ่ะ พี่สอง ประมาณนี้แหละ ก็เป็นบรรยากาศของตลาดมือสองนะ ที่ใหญ่ที่สุดในเชียงใหม่ละ ที่พามาชมกันในวันนี้นะเนาะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผม สำหรับคลิปหน้าจะไปไหนต่อก็ฝากติดตามนะครับ คลิปนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย